สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนนะครับผมมาสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆในช่วงยามมื้อเช้านะครับผมสวยง่ายเงยคือเก้านะครับเพื่อนๆได้เวลาดีสามโมงเช้าเก้านาฬิกาพอดีนะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเฮาสิมาพอกับเพื่อนๆเฮาสิมาสรุปเลขล่างให้เพื่อนๆเลยนะครับเนาะว่าเลขล่างของเฮานะครับผมมันสิเป็นไปแนวใดนะครับเนาะจะเด่นไปที่ตัวใดนะครับเพื่อนๆสำหรับเลขล่างนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมสำหรับเลขล่างนะครับเนาะในที่เฮาได้จับเห็นเพื่อนไปก็คือเป็นหลักสิบหลักหน่วยนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมเดี๋ยวอันดับแรกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งคำเตือนก่อนนะครับเนาะนะครับผมคำเตือนนะครับเพื่อนๆคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นด้วยความปรารถนาดีจากช่องนาบุญ Channel นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมสำหรับเลขของเฮานะครับผมที่เฮาได้จับให้เพื่อนๆไปก็คือหลักสิบหลักหน่วยเนาะนะครับเพื่อนๆก็คือในสูตรนี้นะครับเนาะในสูตรนี้คือหลักสิบหลักหน่วยในหลักสิบหลักหน่วยตัวนี้นะครับผมสำหรับหลักสิบนั้นนะครับเพื่อนๆเนาะเดินดีเดินยาวต่อเนื่องมาหลายงวดนะครับ นะครับเพื่อนๆนี่คือหลักสิบนะครับผมหลักสิบตัวนี้เดินมาตั้งแต่ปีหกห้านะครับเนาะเดินยาวต่อเนื่องเลยนะครับเนาะในหลักสิบล่างนี่คือเลขสูตรห้าโตนะครับเนาะเดินยาวนะครับผมเดินยาวต่อเนื่องแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆในปีหกห้าไม่มีสะดุดเลยนะครับเนาะนะครับผมแนวบานที่นี่นะครับเพื่อนๆใน งวดต่อมานี่นะครับเนาะนะครับผมเท่ากับนะครับผมประมวลผลต่อเนื่องไปเลยนี่นะครับเนาะมาหอดสี่เจ็ดนี่นะครับ นะครับผมแล้วก็ต่อมานี่นะครับเนาะนะครับผม เดินต่อเนื่องมาเลยนะครับมีสะดุดห้าห้านะครับนี่มีสะดุดห้าห้านะครับผมแล้วก็สะดุดนี่เก้าเก้านะครับเนาะเลขเบิ้ลจะสะดุดเลยนะครับเนาะนะครับผมในเลขสูตรนี้เดินมาตั้งปีหกห้าสะดุดเพียงสองงวดนะครับในปีที่สองนะครับปีที่หนึ่งพันไปปีที่สองนะครับผมลดสองงวดนะครับสำหรับงวดนี้นะครับเนาะนะครับผมได้ออกมาเป็นศูนย์ สอง ห้า หก แปดนี่สำหรับงวดที่ผ่านมาก็คือตัวนี้นะครับเนาะเลขมันออกเบิ้ลนะครับหกห้าแล้วก็เก้าเก้า สี่หกเก้าศูนย์สองนะครับสี่หกเก้าศูนย์สองนี่นะครับเนาะนะครับผมบ้านที่นี่นะครับผมเลขเก้าตัวนี้ไปที่หลักสิบนะครับเพราะว่าหลักสิบหลักหน่วยมันออกเบิ้ลเนาะสำหรับงวดนี้นะครับเพื่อนเนาะในหลักสิบตัวนี้ได้ไปที่ตัวนี้นะครับศูนย์ สอง ห้า หก แปด ศูนย์ สอง ห้า หก แปดนี่คือหลักสิบนะครับเนาะหลักสิบตัวนี้นะครับเฮากระจับมานี่นะครับศูนย์ สอง ห้า หก แปดคือตัวนี้นะครับเนาะสำหรับหลักหน่วยนะครับเพื่อนเนาะสำหรับหลักหน่วยนั้นนะครับ เฮากระใส่ตัวนี้นะครับเนาะหลักหน่วยตัวนี้นะครับเดินมาเกือบยี่สิบงวดแล้วนะครับเนาะในเลขตัวนี้ก็เดินมานะครับผมเลขห้าตัวเช่นเดียวกันนะครับเนาะเป็นเลขหลักหน่วยเฮาจับเลขสองสูตรเลยนะครับจับเลขสองสูตรนี้เป็นสูตรหลักคือเอาสูตรละอ่าเอาเอาหลักละหนึ่งสูตรก็คือหลักสิบหนึ่งสูตรหลักหน่วยหนึ่งสูตรหลักหน่วยสูตรนี้นะครับแล้วก็มาหลุดนะครับห้าห้านะครับหลุดห้าห้าหลุดงวดเดียวกันกับหลักสิบเลยนะครับแล้วก็มาหลุดเจ็ดหนึ่งนะครับเนาะแล้วก็เดินต่อมาอีกสองงวดนี่นะครับเนาะนะครับผมมีหลุดอยู่สองงวดนะครับผมเดินมาทั้งหมดนี่ก็ยี่สิบงวดแล้วนะครับเนาะเดินแล้วบานที่เรางวดนี้นะครับเนาะได้ไปที่ตัวนี้ครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่เป็นเลขเลี่ยงแต้มเนาะนะครับผม แล้ววันที่นี่นะครับผมเฮาก็จับมาใส่เนี่ยศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะครับแล้วก็เอามาจับคู่นะครับ <coughs> เอามาจับคู่นี่นะครับจับโดยแต้มรวมนี่นะครับแต้มรวมของเฮาคือตัวนี้นะครับเนาะเลี้ยวบานที่นี่เลขหลักสิบหลักหน่วยตัวนี้นะครับเดี๋ยวเฮาสีมาจับตัวเด่นนะครับเพื่อที่ฟันธงให้เพื่อนๆนะครับว่าจะเด่นไปที่ตัวใดนะครับในหลักสิบหลักหน่วยเนาะ นะครับเพื่อนๆนี่คือหลักสิบหลักหน่วยล่างนะครับเนาะเท้าสิจับตัวเด่นนะครับถ้าเราจะจับตัวเด่นนะครับในหลักสิบตัวนี้นะครับเนาะในหลักสิบตัวนี้นะครับเพื่อนๆมันเฮาสีนะครับเฮาจับโดยเฮาสีใส่สูตรระยะสั้นนะครับเพื่อเฮาการประมวลผลของเฮานะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมการประมวลผลในเลขแต่ละสูตรนะครับเพื่อนๆเนาะเฮาการสีจับตัวนี้ไปที่หลักสิบนี่มันสีมีสูตรสองตัวนะครับที่เฮาใส่มากับบ่หลายงวดนะครับเนาะสามสี่งวดก็คือตัวนี้นะครับในหลักสิบตัวนี้ นะครับนี่คือหลักสิบล่างนะครับสูตร สองตัวนะครับเนาะเดินมาหนึ่ง สอง สาม สี่เดินมาสี่งวดงวดนี้งวดที่หานี่นะครับเนาะการประมวลผลของเขานี่นะครับเนาะนะครับเป็นเลขสองตัวนี่นะครับเนาะ นะครับนี่คือตำแหน่งที่เราเอามาประมวลผลนะครับเนาะได้แปดกับเก้าเลขเก้ามาหลักสิบนะครับได้เจ็ดกับแปดเลขเจ็ดมาหลักสิบได้หกกับเจ็ดเลขหกมาหลักสิบได้เก้ากับศูนย์เลขเก้ามาหลักสิบงวดนี้ได้แปดกับเก้านี่ครับเนาะได้แปดกับเก้านะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผมมันได้แปดกับเก้าถ้าเลขแปดกับเก้าตัวนี้ถ้าเอามาเทียบใส่กับหลักสิบนะครับเนาะถ้าเอามาเทียบใส่กับหลักสิบในตัวนี้นะครับเนาะหลักสิบตัวนี้นะครับ แปดกับเก้าเนี่ยมันจะไม่มี เก้านะครับ แปดกับเก้านี่ครับคือหลักสิบ นะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเลขมันก็จะชนแปดนะครับ มันจะชนแปด นี่นะครับเนาะ มันจะชนแปด นี่นะครับ ในหลักสิบนะครับเพื่อนๆเลขในสูตรนี้นะครับผมมันจะชนแปดเลยนะครับผมเลี้ยวบานที่นี่นะครับผมเข้าเสียเบางเลขตัวนี้อีกสูตรหนึ่งนะครับเนาะเลขสูตรนี้ก็คือเลขเด่นล่างสองตัวโซนสองสูตรนะครับเด่นล่างนะครับผมชนสองสูตรก็คือเลขตัวนี้นะครับเพื่อนๆเนาะในเลขตัวนี้มันเป็นเลขเด่นนะครับมันมีสูตรตัวตัวเดียวอยู่หนึ่งสูตรนะครับแล้วก็มีสูตรสองตัวอยู่หนึ่งสูตรเอามาเทียบชนกันแล้วมันจะชนกันนะครับเนาะถ้ามันชนแล้วมันสิมานะครับนี่นะครับจังเข้าประมวลผลออกมาแล้วในวันนี้สูตรที่หนึ่งนี่ได้หากับแปด สูตรที่สองได้หานะครับเพื่อนๆแล้วบานที่นี่ตัวนี้นะครับเนาะ มันก็ได้หาตัวนี้แล้วบานที่นี่ก็เด่นไปที่ห้านะครับเนาะในเลขกลางนะครับแล้วเลขออกหาหาก็มาสองหลักเลยนะครับเนาะงวดต่อมานี่คือกันได้เจ็ดกับศูนย์นะครับสูตรที่หนึ่งได้เจ็ดกับศูนย์เพราะว่ามันบวกสามนะครับเนาะเจ็ดบวกสามเป็นศูนย์สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่สองได้ตัวเดียวนี่ครับเนาะได้ตัวเดียวแล้วทีนี้มันกะสูตรที่สองนี่ได้เจ็ด สูตรที่หนึ่งได้เจ็ดกับศูนย์มันก็ชนเจ็ดนะครับ แล้วก็เลขออกเจ็ดสามได้เจ็ดตัวนี้มานะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมาเนี่ยครับสูตรที่หนึ่งได้หกกับเก้าสูตรที่สองได้เก้าตัวเดียวนะครับเนาะแล้วมันก็ชนเก้านะครับชนเก้านะครับเนาะแล้วชนเก้าเลขกับเลขมากเก้านะครับออกเก้าเก้าเลยนะครับเนาะมาสองตัวเลยงวดต่อมาเนี่ยคือกันนะครับ สูตรที่หนึ่งได้เจ็ดกับศูนย์สูตรที่สองได้เจ็ดนะครับชนเจ็ดนะครับเลขเจ็ดได้เด่นไปที่เลขเจ็ดนะครับเลขออกเจ็ดหนึ่งเลขเจ็ดมาหลักสิบนะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมาเนี่ยครับเนาะสูตรที่หนึ่งได้ห้ากับแปดสูตรที่สองได้หกนี่ครับจับแล้วมันบ่ชนนะครับแต่มันไม่ชนมันมาด้วยกันนะหกห้าเนี่ยครับมันมาทุกสูตรเลยแต่มันบ่ชนนะครับหกห้าเนี่ยมาหกห้านะครับเนาะนะครับผมแล้วก็งวดต่อมาเนี่ยนะครับนี่ได้เก้ากับสองนะครับ ได้เก้ากับสองสูตรที่หนึ่งนะสูตรที่สองได้เก้านะครับได้เก้าตัวเดียวแล้ววันที่มันชนเก้าเลขเก้านะหมายไปที่เลขเก้าเด่นที่เลขเก้าเลขออกเก้าเก้าเลขเก้าก็มาตามสเต็ปนะครับเนาะแล้วสำหรับงวดนี้นะครับเพื่อนๆนี่แหละนะครับตัวอันตรายเลยห้ากับแปดในสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองเลยแปดนะครับเนาะจับเทียบชนแล้วมันได้แปดนะครับมันได้แปดตัวเดียวเนี่ยครับแต่ว่าเลขสังเกตมันจะเข้าหลักสิบนะครับ มันจะเข้าหลักสิบทั้งหมดเลยนะครับเนาะจะเข้าหลักสิบทั้งหมดเลย อันนี้ก็ห้าห้าห้ามาหลักสิบหลักสิบหลักหน่วยมันเป็นหลักสิบอยู่แล้วนะครับเนาะเจ็ดนะครับผมออกเจ็ดสามเจ็ดมาหลักสิบนะครับอันนี้เก้านะครับมาเบิ่นเก้าเก้าอันนี้เจ็ดนะครับได้เจ็ด นะครับเลขเจ็ดมาหลักสิบออกเจ็ดหนึ่งอันนี้ได้หากับหกกับนะครับผม มันกะนะครับมาน้ำกันนะครับหกหาเนาะอันนี้ก็ได้เก้าออกเก้าเก้างวดนี้ได้แปดสังเกตมันสิบมาหลักสิบนะครับมาหลักสิบถ้ามาหลักสิบเนี่ยมันเข้าทางเพราะว่ามันก็จะมาชนแปดตัวนี้นะครับเพราะว่าเลขมันชนแปดนะครับ เลขตัวเดียวนี้มันชนแปดนะครับเนาะมันชนแปดต้องจะเขียนใส่นี้เลยนะครับ อันนี้สูตรตัวเดียวนะครับ สูตรตัวเดียวนี้ก็ชนแปดนะครับนี่นะครับเนาะสูตรตัวเดียว นี่นะครับ สูตรตัวเดียวนี้ชนแปดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเลขมันจะชนไปที่เลขแปดทั้งสองสูตรสามสูตรเลขนะครับสูตรชนสองตัวก็ได้แปด นะครับเนาะนะครับผมสูตรสองตัวก็ได้แปดกับเก้าชนแปดสูตรหลักก็มีแปดนะครับเนาะแล้วก็นี่มีแปด นะครับเพื่อนๆเลี้ยวบานที่นี่นะครับผมเลขแปดตัวนี้ นะครับผม มันกะ มาชนสูตรหลักนี่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเลขในสูตรนี้นะครับผมเลขเด่นนะครับเลขเด่นตัวนี้นะครับ เลขเด่นตัวนี้มันก็จะเป็นเลขแปดนะครับมันจะเป็นเลขแปด นะครับผม แต่ว่านะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับสูตรคู่คี่เนี่ยนะครับสูตรคู่คี่ในหลักสิบนี่นะครับเดินมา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 มางวดล่าสุดนี่นะครับเนาะ งวดล่าสุดนี้ มัน หลุดนะครับเนาะ นี่นะครับได้เลขคู่เลขคี่มาเนี่ยครับเนาะมันหลุดนะครับ สำหรับงวดนี้มันก็ได้เลขคี่นะครับถ้ามันได้เลขคี่นะครับเพื่อนๆมันก็ยังหลุดมานะครับถ้ามันหลุดมาเฮากะสีให้เป็นหน้าที่ของเลขเด่นนะครับให้เป็นหน้าที่ของเลขเด่นสำหรับเลขสูตรคู่คี่ในหลักสิบ นะครับผม นี่นะครับเนาะ นะครับผม เลี้ยวบานที่นี่นะครับเนาะเฮากะนะครับผม กะที่จับไปตามเลขเด่นก็คือตัวนี้นะครับเนาะ ก็คือเลขแปดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเลขหลักสิบล่างก็จะได้เลขแปด นี่นะครับได้เลขแปด แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับผมถ้าตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้มันเป็นตัวรองนะครับเนาะ ตัวนี้มันเป็นตัวรองเลขเก้าตัวนี้มันเป็นเลขที่มานะครับผมเป็นเลขที่มาในเลขมีที่มานะครับผมเลขเก้าตัวนี้นะครับผมเท่ากับทิมบ่ได้นะครับเพราะว่าเลขตัวนี้มันเป็นเลขมากับเลขมีที่มานะครับเนาะนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมเลขในหลักสิบนี้ก็จะเด่นไปที่เลขแปดรองเก้านะครับเนาะแปดรองเก้านะครับเพราะตัวนี้เป็นเลขมีที่มานะครับมันชนเลขเก้านะครับเนาะแปดกับเก้าชนเก้าถ้าเลขเก้ามานะครับเพื่อนๆสูตรของเรานี่จะหลุดเลยนะครับ สูตรของเราสิหลุดเลยนะครับเนาะสูตรของเราจะหลุดเลยนะครับผมในเลขสูตรนี้นะครับเนาะเลี้ยวบานที่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะ ถ้านะครับผมเป็นหลักหน่วยนะครับเนาะถ้าเป็นหลักหน่วยนะครับ ถ้าเป็นหลักหน่วยหลักหน่วยนั่นนะครับเพื่อนๆเนาะได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นี้นะครับเพื่อนๆถ้าเรามาจับใส่หลักหน่วยนะครับเนาะ หลักหน่วยนะครับผมหลักหน่วยตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นหลักหน่วยตัวนี้ นะครับผมเฮากาสีนะครับเนาะ มาเบิ่งเลขวิ่งล่างตัวเดียวนะครับวิ่งล่างตัวเดียวเนาะนะครับผมวิ่งล่างตัวเดียวสำหรับวิ่งล่างตัวเดียวนะครับเพื่อนๆเนาะวิ่งล่างตัวเดียวนี้ นะครับผมมันกาสี ได้ งวดที่ผ่านมามันได้เลขเก้าเด้นะครับเนาะเพราะว่าเพื่อนๆมาเอาว่าซั่นว่า อัน อันแต่ก่อนอันคือคือได้เลขเก้าได้ได้เลขแปดมันคือได้เลขเก้ามันคนละสูตรนะครับคนละสูตรนี่นะครับ นี่คือสูตรที่ได้เลขแปดนะครับนี่คือสูตรที่ได้เลขแปดนี่นะครับ ได้สี่ สี่มาได้เก้าได้แปด แปดมาได้ห้าได้ห้ามาได้เจ็ด เจ็ดมาได้เก้า เก้ามาได้หนึ่ง หนึ่งมาได้หก หกมางวดนี่นะครับผมงวดล่าสุดนี่มันได้แปดนี่นะครับเนาะมันได้แปด สูตรนี้มันได้แปดมันเดินมาหลายงวดแล้วนะครับหนึ่งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับเนาะมันเดินมาเก้างวดถ้าเขาเดินไปแต้มหนึ่งเมื่อสิเข้าเก้านะครับเนาะจะเข้าเก้า นะครับเพื่อนๆเลี้ยวบานที่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะ ในเลขตัวนี้นะครับเนาะในเลขตัวนี้นะครับผมถ้าเขาเดินไปแต้มหนึ่งมันจะได้เก้าแปดกับเก้านะครับผมสมมติว่าเขาเดินไปแต้มหนึ่งแล้วบานที่นี่เขาประมวลผลลงมึงมาอีกในงวดนี้นะครับ เราก็จะได้เลขห้านะครับได้เลขห้าถ้าเดินไปแต้มหนึ่งมันก็จะเป็นเลขหกนะครับ มันจะได้ห้ากับหกนะครับ ถ้าได้ห้ากับหกตัวนี้นะครับผมถ้าห้ากับหกตัวนี้มันก็จะมาชนเลขหลักสิบนะครับนี่นะครับห้ากับหกสองตัวนี้ นะครับห้ากับหกสองตัวนี้แต่นะครับผมถ้ามันชนนะครับถ้ามันชนเลยถ้ามันชนนะครับในหลักสิบตัวนี้นะครับมันก็จะนะครับเนาะอันนี้ในหลักสิบเนาะนะครับหลักสิบ นะครับอันนี้มันเป็นเลขวิ่งล่างนะครับวิ่งล่าง นะครับชนห้ากับหกนะครับห้ากับหกสองตัวนี้แต่ว่าเลขหกตัวนี้นะครับเนาะเลขหกตัวนี้มันไปชนเลขมีที่มานะครับเลขมีที่มามันหกสามเก้านะครับหกสามเก้าเลขหกตัวนี้มันก็ไปชนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเลขหกตัวนี้ชนนะครับเราก็จะจับเลขหกมาเป็นตัวรองอีกตัวหนึ่งคือเลขหก เพราะว่ามันมีมันไปชนเลขนะครับมันไปชนเลขตัวที่เป็นเลขมีที่มานะครับเพราะฉะนั้นหลักสิบของเราจะคัดออกมาแล้วนะครับผมซีได้ไปที่ตัวนี้นะครับแปดเก้าหกนะครับสำหรับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนี่ครับหลักหน่วยตัวนี้แต่ว่าสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่สองนี่ก็คือเลขวิ่งล่างตัวเดียวนะครับเนาะวิ่งล่างตัวเดียวก็คือตัวนี้นะครับ สูตรมันก็บ่คือกันนะครับอันนี้มันได้ใส่เลขสองตำแหน่งนะครับเนาะอันนี้ได้สามเลขสามมาหลักหน่วยนะครับเนาะได้เก้าเลขเก้ามาหลักสิบหลักหน่วยได้หนึ่งเลขหนึ่งมาหลักหน่วยได้ห้าเลขห้ามาหลักหน่วยได้เก้าเลขเก้ามาหลักสิบหน่วยนี่นะครับสังเกตตัวเลขมันจะชอบเข้าหลักหน่วยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเลขสามตัวนี้นะครับ เฮาได้เลขสามในงวดนี้เฮาเอาไปเทียบใส่กับ เลขหลักหน่วยของเฮานะครับเนาะ ถ้าเอามาเทียบใส่กับหลักหน่วยกับหลักสี่หลักหน่วย มันก็จะไม่มีนะครับเนาะมันก็จะมีเลขสามเลขสามตัวนี้นะครับมันชอบเข้าหลักหน่วยนะครับถ้าเอามาเทียบแล้วมันก็จะชนหลักหน่วยเพราะว่าหลักสิบบ่มีสามนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมหลักสิบตัวนี้นะครับผมมันก็จะไปที่สาม นะครับเนาะ นะครับไอ้หลักหน่วยตัวนี้นะครับผมหลักหน่วยนะครับได้สามนะครับสามตัวนี้นะครับเนาะนะครับผม เลี้ยวบานที่นี่นะครับเพื่อนเนาะ ไล่เลขตัวนี้นะครับเราก็จะมาเทียบใส่กับตัวนี้นะครับเลขตัวนี้ก็คือเลขนะครับเพื่อนๆไม่มีสี่ตัวนี้ไม่ถูก นะครับเนาะ ไม่มีสี่ตัวนี้ไม่ถูก นะครับ เลขเด่นล่างนะครับเด่นล่างสี่ตัวไม่มีสี่ตัวนี้ไม่ถูกนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมเลขสูตรนี้นะครับผมก็คือมั่นกับนี่นะครับเนาะในงวด นะครับผมไม่มีสี่ตัวไม่นี้ไม่ถูกนะครับ นี่นะครับอันนี้ห้ามาอันนี้ศูนย์มาอันนี้สี่มาอันนี้แปดมาหนึ่งมาห้ามาสี่มาเก้ามาแปดมาห้ามาเจ็ดมาเก้ามานะครับเจ็ดมาแล้วก็หกมานะครับผมนี่งวดนี้นะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับผมนี่นะครับเก้าศูนย์หนึ่งสาม เก้ามา งวดนี้เก้าศูนย์หนึ่งสามตัวเดิมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเก้าศูนย์หนึ่งสามถ้าเอามาเทียบนะครับเนาะเก้าศูนย์หนึ่งสามถ้าเอามาเทียบนะครับอันนี้คือเลขไม่มีสี่ตัวนี้ไม่ถูกนะครับเด่นล่างสี่ตัวนะครับเก้า เก้าศูนย์หนึ่งสามนะครับผมถ้าเก้าศูนย์หนึ่งสามนะครับเพื่อนๆเนาะอันนี้ไม่มีสี่ตัวนี้ไม่ถูกนะครับผมเก้า ศูนย์หนึ่งสาม นะครับเลี้ยวบานที่นี่นะครับเก้าศูนย์หนึ่งสามเลขตัวนี้ตัวที่มันเด่นนะครับเนาะตัวที่มันเด่นที่สุดก็คือเลขสามนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมเลขสามตัวนี้ก็ชนนะครับ เราจะจับเอาเฉพาะตัวที่มันชนเด่นนะครับเลขสามตัวนี้ก็มาชนนะครับชนเลขนี้ครับผมชนเลขวิ่งล่างตัวเดียวนี้แล้วก็มาชนสูตรหลักนี้ นะครับผมมาชนสูตรหลักตัวนี้นะครับในเลขหลักหน่วยนะครับเนาะในเลขหลักหน่วย นะครับผมเลี้ยวบานที่นี่นะครับผมในเลขหลักหน่วยตัวนี้เนาะถ้าเฮาเสียมาเทียบใส่กับเลขตัวนี้นะครับเนาะนะครับเพื่อนๆล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะเลขล้านเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือมา เลขมา มาบนมาล่างล้านเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือมันจะเป็นเลขสามตัวนี่ครับเนาะมันจะมาทุกงวดนะครับเลขสามตัวจะมาทุกงวดเนี่ยกับศูนย์ สามมาบนมาล่างนะครับเลขห้ามาล่างนี่ครับมันจะมาแบบนี้นะครับมันจะมาเลขศูนย์มาล่างเนี่ยมาแบบนี้เลยมันจะมาทุกงวดไม่มีสะดุดแม้แต่งวดเดียวเดินมาตั้งแต่ปีหกห้านะครับเดินปีหกห้าเดินข้ามปีมาเลยนะครับเดินข้ามปีมาเลยนะครับเพื่อนเนาะแล้วก็เดินมาแบบนี้ไม่มีสะดุดเลยเข้าบนล่างเนี่ยนะครับเนาะเลขล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยบ่บนกลางมานะงวดล่าสุดนี่ได้ศูนย์ หนึ่ง สามนะครับเลขศูนย์กับสามไปหลักไปเลขบนนะครับออกศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ สามเนาะนะครับผมแล้ววันที่งวดนี้ได้สาม สี่ หกถ้าสาม สี่ หกนี่นะครับเราจะหมายไปที่เลขสามเนี่ยนะครับเนาะเราจะหมายไปที่เลขสามนะครับเพื่อนๆเราจะหมายไปที่เลขสามเพราะว่าเลขสามนี่นะครับมันมาชนเลขเด่นนั่นเองนะครับเนาะมันมาชนเลขเด่นตัวนี้นะครับเลขเด่นตัวนี้ถ้าเป็นเก้า สาม สี่ หกนะครับเนาะตัวนี้นะครับ มันจะเป็นสามนะครับ สี่ หก เพราะว่าตัวนี้มันเป็นบนล่างนะครับเนาะมันจะไปบนไปล่างแล้วเลขสามตัวนี้มันก็ชนนะครับมันชนตัวนี้เลย มันจะชนสามทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วทีนี้เลขตัวนี้นะครับเลขสามตัวนี้มันก็จะมาชนเลขมีที่มาก็คือ หก สาม เก้านะครับหก สาม เก้านะหก สาม เก้านะครับ นะครับเพื่อนๆมันจะมาชนหก สาม เก้าคือเลขสามตัวนี้นะครับเลขมีที่มานี่มันจะเป็นหก สาม เก้านะครับผมหก สาม เก้า นะครับผมคือนี่คือเลขมีที่มานะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมาชนสามตัวนี้นะครับมาชนสามตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมเฮากับที่ฟันธงไปที่ตัวนี้เลยนะครับเนาะในหลักหน่วยก็คือเป็นเลขสาม นี่นะครับเนาะเป็นเลขสาม เลี้ยวบานที่นี่นะครับถ้าเฮาเสียวมาเทียบใส่กับเลขสูตรคู่คี่นะครับสูตรคู่คี่ เลขสูตรคู่คี่นี่ครับในหลักหน่วยตัวนี้นะครับเนาะในหลักหน่วยตัวนี้นะครับนี่คือหลักหน่วยสูตรคู่คี่เดินมานะครับเนาะเดินมาหลายสิบกว่างวดแล้วนะครับเนาะเดินมาแต่ว่านะครับผมมันก็มีสะดุดหนึ่งงวดนะครับงวดเจ็ดหนึ่งเนาะนะครับเดินแบบนี้เลยนะครับคู่คี่นะครับคู่ได้ ได้คู่คู่มาได้คี่คี่มานี่นะครับเนาะนี่นะครับ แล้วมีสะดุดงวดเจ็ดหนึ่งนะครับได้เลขคู่แต่เลขคี่มานี่สะดุดแล้วก็งวดต่อมาก็เดินต่อนะครับได้เลขคี่เลขห้ามาได้เลขงวดต่อมาก็ได้เลขคี่เลขเก้ามา งวดนี้ได้เลขคี่นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้เลขคี่คือเลขหนึ่งนะครับเนาะ หลักหน่วยได้เลขคี่นะครับเนาะเนี่ยเดินต่อมาสองงวดนะครับเดินต่อมาสองงวดได้เลขคี่เลี้ยวบานที่นี่ก็ยังไม่พอนะครับเดี๋ยวเฮาเสียวเบิงนะครับผมในสูตรที่สองในสูตรคู่คี่สูตรที่สองนะครับเนาะเพื่อยืนยันว่าเลขตัวนี้นะครับเลขคี่ตัวนี้จะมาจริงหรือไม่นะครับเดี๋ยวเฮาเสียวเบิงสูตรที่สองครับในสูตรที่สองในหลักหน่วยล่างคือตัวนี้นะครับหลักหน่วยล่างตัวนี้นะครับเพื่อนๆเฮาประมวลผลขึ้นมานี่นะครับมันก็เดินนะครับเนาะได้เลขคู่คู่มาได้คี่คี่มานะครับผมแล้วก็มาสะดุดในงวดหกห้านี่นะครับเนาะ พอมาสะดุดงวดหกห้านะครับผมเฮากับพักสูตรไว้นะครับในงวดที่ผ่านมานี้เฮากับประมวลผลเบิงนะได้เลขคี่นะครับกระแนมเบิงอยู่นะครับแล้วทีนี้นะครับในหลักหน่วยเลขคี่ตัวนี้เลขเก้ามาก็มาตามสเต็ปนะครับก็เดินเข้ามาอีกหลุดเพียงงวดเดียวนะครับล่าสุดนี่เข้ามาอีกคือเลขหนึ่งนะครับแล้วงวดนี้นะครับเนาะได้เลขคี่นะครับผมในงวดที่ผ่านมาได้เลขหนึ่งเลขคี่ก็มาคือเลขเก้างวดนี้ได้เลขคี่เพราะฉะนั้นนะครับสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนี้ได้เลขคี่ตรงกันนะครับได้หนึ่งกับเก้านะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆเนาะในหลักหน่วยล่างนี้นะครับเนาะ หน่วยล่างนี้นะครับได้เลขคี่นะครับได้หนึ่งกับเก้านะครับเนาะ นี่ครับได้หนึ่งกับเก้าในหน่วยล่างคี่นะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นอย่างที่มันเป็นสองสูตรชนนั่นเองนะครับเนาะได้เลขคี่เพราะฉะนั้นเลขสามนี่ก็เข้าคุณสมบัตินะครับ เข้าคุณสมบัติเลขคี่นะครับเนาะตัวนี้ นะครับแล้วก็เลขเด่นแล้วก็เป็นเลขคี่ด้วยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าเราจะฟันธงนะครับเพื่อนๆเราจะฟันธงนะครับเนาะถ้าเฮาสิจับคู่มันก็สิเป็นแปดเก้าสาม แปดสามเก้าสามหกสามนะครับแปดสาม นะครับ เก้าสาม นะครับ แล้วก็หกสาม นะครับเพื่อนๆจะได้เลขสามคู่นี้นะครับเนาะถ้าเลขสามคู่นี้นะครับเพื่อนๆเนาะถ้าเราไปจับโดยแต้มรวมนะครับแต้มรวมของเรานั้นจะนะครับผมเขาบอนะครับเนาะในแต้มรวมนะครับผมในแต้มรวมสองตัวล่างนะครับเนาะแต้มรวมสองตัวล่างนั่นนะครับเพื่อนๆเราใช้เลขสูตรนะครับ เราใส่สูตรที่หนึ่งนะครับใช้สูตรที่หนึ่งเพียงสูตรเดียวเท่านั้นนะครับแต้มรวมสองตัวล่างเนาะนะครับผมเดี๋ยวเราจะเบิ่งแต้มรวมสองตัวล่างแต้มรวมสองตัวล่างใช้สูตรที่หนึ่งก็คือสูตรนี้ นะครับเลขหกตัวแต่ว่าเราเทียบชนเพื่อให้เลขมันน้อยลงนะครับเนาะนี่นะครับตัวนี้นะครับเนาะนี่นะครับ เลขหกตัวนี้เดินดีนะครับเดินดีแล้วมีสะดุดสองงวดแล้วก็เดินต่อนะครับเนาะเดินต่อนะครับเดินต่อมานี่นะครับนี่งวดล่าสุดเก้าเก้านี่นะครับเนาะเก้าเก้านี่มันสุดกระดาษนะเขาเขียนนะครับเก้าเก้าเข้าแต้มแปดนะครับเนาะหกห้าเข้าแต้มหนึ่งเก้าเก้าล่าสุดเข้าแต้มแปดสำหรับงวดนี้นะครับเนาะสำหรับงวดนี้นะครับผมเฮาประมวลผลออกมาแล้วนะครับผมได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะได้ไปที่ตัวนี้หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามนะครับหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามในแต้มรวมนะครับเนาะหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามนะครับหกนะครับผม เจ็ดนะครับแปด หนึ่ง สอง สามนะครับผมเลขตัวนี้นะครับแล้วนะครับเราจะเทียบชนกับสูตรที่สองก็คือสูตรที่เราใส่เป็นประจำนะครับเพื่อนๆแต่ว่าสูตรนี้นะครับเพื่อนๆเนาะในสูตรล่าสุดนี้นะครับมันจะเพิ่งจะหลุดเพียงงวดเดียวนะครับเฮาสิเทียบลองเบิ่งเพราะว่าเลขหกตัวนี้หลุดยากมากนะครับหลุดยากมากหลุดงวดเดียวไม่เป็นไรนะครับเนาะนี่นะครับเดินยาวต่อเนื่องแบบนี้นะครับเดินมาเกือบจะยี่สิบงวดแล้วนะครับเนาะนะครับผมแล้วก็งวดล่าสุดนี่นะครับเลขออกไปที่เก้าเก้านี่ไม่มีแต้มแปดหลุดไปหนึ่งแต้มนะครับเนาะ นะครับผมแล้วบานที่นี่ในงวดนี้นะครับห้องประมวลผลออกมาเลยครับเนาะได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ เนี่ยนะครับผมเก้าหนึ่งสองสามสี่หก เก้าหนึ่งสองสามสี่หกนะครับเพื่อนๆเก้าหนึ่งสองสามสี่หกเนาะนะครับผมเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หกเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเลขก็จะชนกันไปที่หกนะครับเนาะหกก็คือตัวนี้นะครับหกแล้วก็เจ็ดไม่มีแปดไม่มีนะครับผมมีหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีสอง แล้วก็มีสาม เพราะฉะนั้นนะครับเลขก็จะเป็นหก หนึ่ง สอง สาม หก นะครับหนึ่ง สอง สามนี่คือแต้มรวมสองตัวล่างนะครับถ้าเลขหก หนึ่ง สอง สามตัวนี้ถ้าเอามาเทียบนะครับ อ่านะครับเอามาจับแต้มกับเลขตัวนี้นะครับเนาะเลขสามคู่นี้นะครับถ้าเป็นแปด หนึ่งเอ้ยแปด สามจะเข้าหนึ่งแต้มนะครับจะเข้าหนึ่งแต้ม ถ้าเป็นเก้า สามนี่มันก็จะเข้าสองแต้ม นะครับผมก็จะเข้าสองแต้มนะครับหนึ่งแต้มตัวนี้สองแต้มตัวนี้นะครับเนาะ นะครับถ้าเป็นหก สามนี่เก้าแต้มไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเลขนะครับเพื่อนๆก็จะไปที่สองคู่นี้นะครับเพื่อนๆเนาะไปที่สองคู่นี้คือเลขล่างนะครับเพื่อนๆเลขล่างนะครับไปที่นะครับผมสองคู่นี้เลยแปด สาม เก้า สามนะครับเพื่อนๆไปที่สองคู่นี้เลยนะครับเนาะในเลขล่างนะครับเพื่อนๆเลขล่างนะครับมาเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะนะครับผมสองคู่นี้นะครับผม ให้ไปที่สองคู่นี้ นะครับผมแต่ว่าตัวนี้นะครับเนาะตัวที่เด่นจริงๆก็คือตัวนี้ แปด สามแต่ว่าเก้า สามนี่มันชนเลขมีที่มานะครับเนาะนะครับผมเพราะว่าหลักสิบของเขาได้แปดกับเก้านะครับแต่ว่าชนเยอะคือเลขแปดในหลักสิบนะครับตัวเลขเก้านี่ชนเลขไม่ที่มานะครับก็เลยจับมาเป็นสองคู่นะครับการวิเคราะห์นะครับผมเจาะลึกของตัวเลขของเรานะครับเพื่อนๆเนาะเฮาก็ได้สรุปผลสรุปออกมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะได้ไปที่สองคู่นี่นะครับเนาะแปดกับเก้านะครับเนาะในหลักสิบ หลักหน่วยได้สามตัวเดียวเพราะฉะนั้นก็เป็นแปด สาม เก้า สามแล้วก็เข้าแต้มด้วยนะครับเนาะแปด สามเข้าแต้มหนึ่งตัวนี้นะครับเนาะเข้าแต้มหนึ่ง เก้า สามเข้าแต้มสองแต้มเด่นมีสี่ตัวหก หนึ่ง สอง สามนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมผลสรุปเลขของเข้ากระสือมันเป็นแบบนี้นะครับผมฟันธงให้เพื่อนๆไปสองคู่นะครับแปด สามกับเก้า สามนะครับเพื่อนๆเนาะในเลขสูตรนี้นะครับผมในงวดนี้นะครับหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่เพื่อนๆทุกคนนะครับผมโชคดีมีชัยไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมทนายกระแจ้งเข้าไปทางงานผู้ที่เพื่อนส่งอันนั้นมาให้เลยนะครับเนาะผู้ผู้เพื่อนส่งโซลาร์เซลล์มาให้นะครับเนาะติดต่อกลับขึ้นมาหาแอดนาบุญได้เด้อนะครับผู้เพื่อนส่งแผงโซลาร์เซลล์มานะครับติดต่อมานะครับพูดคุยกับแอดนาบุญเนี่ยเพราะว่ามีแนวสอบถามอยู่เกี่ยวกับเรื่องแผงโซลาร์เซลล์นี่นะครับเนาะมันเป็นยี่ห้อใดนะครับผมรุ่นใดแบบใดนะครับผมเพราะว่าอยากได้เพิ่มนั่นเองนะครับเนาะนะครับผมเดี๋ยวทาง แอดกสิเป็นคนจะซื้อเองกะบอกเป็นอย่างนะครับเนาะนะครับผมเราอยากรู้จากรายละเอียดเกี่ยวกับโตชิ้นงานนะครับเนาะนะครับผมมันจะได้ซื้อถูกต้องนะครับเพื่อนๆเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมแอดก็เสียวไปเพียงสำเนียงสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่รวมทำบุญมากกะได้การ ทำบุญได้ตลอดเวลานะครับผมเหมือนเดิมนะครับคือเก่าเหมือนเดิมเหมือนเดิมเด้อนะครับผมถ้าบ่สะดวกนะครับผมก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวเลขออกจังว่ากันกะจังกะได้คือกันนะครับเนาะนะครับผมมาสำหรับคลิปนี้เอสไว้เพียงส่ำนี้นะครับผมคลิปต่อไปเฮาจังคอยมาพอกันใหม่เนาะนะครับผมไปล่ามเพื่อนๆไปเลยนะครับเพื่อนๆเนาะสรุปเลขของเฮาออกมาเป็นแบบนี้เพื่อนๆทุกคนโชคดีไปพร้อมๆกันเบิดสุขุสุขคนสวัสดีครับ